การสร้างสรรค์สินค้าทางวัฒนธรรมของนักออกแบบช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในเซี่ยงไฮ้และเส้าซิง อย่างตุ๊กตาหลู่ซิ่นช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวมายังเมืองเส้าซิงมณฑลเจ้อเจียง บ้านเกิดของหลู่ซิ่น ผู้บุกเบิกวรรณกรรมสมัยใหม่ของจีน นักท่องเที่ยวจะพบตุ๊กตาหลู่ซิ่นทั้งบริเวณริมแม่น้ำ พิพิธภัณฑ์ และร้านขายสินค้าสร้างสรรค์ทั่วเมือง ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนบ้านเกิดของหลู่ซิ่นกว่า สองล้านสองแสนคน และหนึ่งในสามของนักท่องเที่ยวเป็นผู้มีอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี
绍兴鲁迅纪念馆和地方的
รองผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์เส้าซิงหลู่ซิ่นเมโมเรียลกล่าวว่า
文创公司呢联合开发了一系列符合年轻人
พิพิธภัณฑ์ร่วมกับบริษัทที่ผลิตงานสร้างสรรค์ในท้องถิ่น
需求的文创产品，让鲁迅的文化走出去。
พัฒนาสินค้าที่ดึงดูดคนรุ่นใหม่ ทำให้เรื่องราวของหลู่ซิ่นเข้าถึงผู้ชมได้กว้างขึ้น ขณะที่เซี่ยงไฮ้เชิญชวนนักออกแบบเข้าร่วมการแข่งขันออกแบบผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ โดยเจ้าของผลงานศิลปะอาคารประวัติศาสตร์บนแผ่นกระเบื้องได้รับรางวัลจากโครงการนี้ นักออกแบบกระเบื้องกล่าวว่าจุดเด่นของผลงานนี้อยู่ที่การนำสถานที่สำคัญในเซี่ยงไฮ้กว่า
三百个优秀历史建筑标的一些青睐，带动了我们自己的品牌，已经。
สามร้อย แห่งมาวาดลงบนกระเบื้อง ทำให้ได้สินค้าที่สร้างสรรค์มีเอกลักษณ์และมีคุณค่า